หลังจากที่นักวิชาการออกมาเปิดเผยผลการตรวจสอบตัวอย่างเบื้องต้นของข้าว พบสารก่อมะเร็งอะฟลาท็อกซินในระดับที่มันไม่ปลอดภัย ไม่ควรนำมารับประทาน เรื่องนี้ก็ยิ่งทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นค่ะ มีการร้องต่อสภาองค์กรของผู้บริโภคของนักเคลื่อนไหวอย่างคุณวิรังรองทัพพรังสี อยากจะให้ยับยั้งการประมูลข้าว 10 ปีไปเสียค่ะ โพสต์กันเมื่อเช้านี้นะคะสำหรับคุณวิรงรอง ผ่านทาง Facebook บอกว่ามีการร้องทุกข์ต่อสภาองค์กรของผู้บริโภคทางช่องทางออนไลน์ค่ะ อยากจะให้ยับยั้งการประมูลข้าวเก่า 10 ปีของรัฐบาล เนื้อความเนี่ยมีการหยิบยกข้อมูลทั้งเรื่องการรับประทานข้าวโชว์ แนวคิดการให้เอกชนประมูลไปจำหน่ายให้ประชาชนบริโภค แล้วก็อ้างอิงถึงการตรวจสอบของรองศาสตราจารย์ดร.วีรชัย พุทธวงศ์อาจารย์ภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับนักวิทยาศาสตร์และนักวิชาการระดับสูงของศูนย์วิจัยข้าวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน ที่บอกว่าไม่ปลอดภัยสำหรับการบริโภคก็เลยเรียกร้อง 5 ข้อแบบนี้ค่ะ 1 ก็คือขอให้มีการตั้งคณะกรรมการที่ประกอบด้วยภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบมาตรฐานว่าข้าวเนี่ยได้เกณฑ์ในการส่งออกไหม2 ก็คือขอให้ยับยั้งการประมูลจนกว่าจะได้ผลทดสอบออกมา ซึ่งถ้าเกิดว่าข้อ 3 ค่ะผลออกมาดี อยากจะให้ทางสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยเป็นตัวแทนในการร่วมวางแผนกระบวนการประมูล และขอให้ระบุชัดเจนในข้าวที่จำหน่ายเลย บอกว่านี่เป็นโครงการข้าวจากโครงการรับจำนำค่ะ แต่ถ้าในข้อที่ 4 ถ้าเป็นข้าวเสื่อมสภาพ อันนี้ขอคัดค้านไม่ให้ประมูล แม้จะเป็นเพื่ออาหารสัตว์ก็ตาม 5 ก็คือขอให้ทางสภาองค์กรของผู้บริโภค ร่วมเป็นตัวแทนกับรัฐบาลในการกำจัดข้าว กรณีที่ข้าวไม่สามารถทำประโยชน์ได้ค่ะเมื่อเช้าดิฉันก็เลยขอตรวจสอบไปทางคุณสารีอองสมหวังเลขาธิการสภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะว่าได้รับทราบเรื่องที่ร้องเข้าไปแล้วหรือยังเบื้องต้นเนี่ยบอกว่ายังไม่ทราบแต่ว่าเดี๋ยวจะรีบกลับไปดูข้อมูลค่ะเพราะว่าตอนที่ติดต่อไปเนี่ยยังอยู่ระหว่างการประชุมอยู่ด้วยแต่เบื้องต้นมองว่าในกรณีที่อาจารย์วีรชัยตรวจสอบข้าวไปแล้วก็เห็นสอดคล้องกันนะคะว่าควรจะต้องระงับการประมูลไว้ก่อนจนกว่าจะได้ผลการตรวจสอบยืนยันจากห้องแลบใหญ่ที่คาดว่าจะมีขึ้นในสัปดาห์นี้แหละค่ะเพื่อให้มันเกิดความชัดเจนมาซะเพราะว่าโดยหลักการแล้วข้าวที่ไม่สามารถขายในประเทศได้ชัดเจนว่าไม่ควรไปขายให้ที่อื่นเช่นเดียวกันค่ะแต่ทีนี้การจะระงับการประมูลไปเลยเนี่ยทำได้ไหมบอกว่าอาจจะทำไม่ได้นะเพราะถ้าเกิดผู้ประมูลเขาไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อเอาไปใช้สำหรับขายสำหรับการบริโภคก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรค่ะแต่ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามจะมีการนำมาบรรจุถุงจำหน่ายในกรณีที่มีข้อมูลยืนยันมาแล้วว่านี่เป็นข้าวที่มีการปนเปื้อนไม่เหมาะกับการบริโภคอันนี้ก็คงจะเข้าข่ายผิดกฎหมายแน่ๆเพราะจะเป็นสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพซึ่งอันนี้คือความกังวลนั่นเองนะคะกรณีที่สมมุติข้าวมันไม่ได้คุณภาพแล้วเอามาออกมาประมูลแล้วมีข้าวที่มันรั่วออกมาบรรจุถุงขายอันนี้แหละที่จะทำให้สังคมเกิดความไม่เชื่อมั่นค่ะดิฉันคุยสั้นๆกับอาจารย์วีรชัยด้วยเหมือนกันนะคะว่า การตรวจสอบจากห้องแลบใหญ่เนี่ยจะเริ่มต้นได้เมื่อไหร่อาจารย์บอกแบบนี้วันนี้จะต้องประชุมแนวทางกันโดยการตรวจสอบก็จะเกิดขึ้นที่ศูนย์วิจัยข้าวที่วิทยาเขตกำแพงแสนนั่นแหละค่ะเพียงแต่ตอนนี้สิ่งที่อยากได้นั่นก็คืออยากจะได้ตัวอย่างข้าวเพิ่มเติมนะคะเพื่อจะได้สิ้นสงสัยกันไปเสียค่ะซึ่งในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพข้าวนี้เองนะคะที่ยังคงเป็นประเด็นคนที่ตรวจสอบเบื้องต้นอย่างอาจารย์วีรชัยถึงจะยืนยันมาแล้วว่าเรื่องชุดตรวจเนี่ยได้คุณภาพแน่นอนผลที่ออกมาเชื่อถือได้แต่ก็พร้อมจะตรวจสอบร่วมกับแลบใหญ่กับคนกลางเพื่อให้ได้ความชัดเจนด้วยเหมือนกันยังต้องติดตามนะคะเพราะว่าเราคงจะได้เห็นกันละกับที่โฆษกรัฐบาลออกมาตอบกลับตั้งคำถามเรื่องความน่าเชื่อถือของตัวอย่างข้าวที่เอาไปตรวจสอบว่ามาจากโกดัง10 ปีจริงๆหรือเปล่าก็มีอีกท่านหนึ่งนะคะที่ออกมาโพสต์เรื่องนี้ก็คืออาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรก็โพสต์แบบถามเองตอบเองค่ะบอกว่ากรณีที่อาจารย์วีรชัยเอาข้าวมาจากไหนเชื่อได้ไหมว่าเป็นข้าวจากโกดังที่สุรินทร์แล้วใครเอามาอาจารย์สมใจก็ตอบบอกว่าอันเนี้ยเป็นข้าวที่คุณภูมิธรรมรองนายกเอามาจากโกดังเองแล้วก็ส่งไปให้ทีวีแค่บางช่องพิธีกรแค่บางคนแต่ว่าในวงการข่าวเขาขอกันต่อมาอีกทีท้ายที่สุดก็ไปถึงมืออาจารย์วีรชัยดังนั้นยืนยันบอกเป็นของแท้ค่ะแต่ทีนี้ในเรื่องของการตรวจน่าเชื่อถือไหม อาจารย์สมชัยบอกว่าไม่ค่ะเพราะว่าเป็นการตรวจภายใต้ข้อจำกัดจำนวนตัวอย่างเนี่ยมันค่อนข้างน้อยขาดการสุ่มอย่างเป็นระบบที่มากพอเพื่อให้ได้เป็นตัวแทนข้าวของทั้งโกดังแต่ผลที่มันออกมาแล้วพบว่ามีสารอะฟลาท็อกซิน1 ใน 3 ของตัวอย่างที่ตรวจถือว่ามากไหมถือว่ามากค่ะเพราะมันเท่ากับ 33% ในขณะที่ถ้าจะยอมรับว่าปลอดภัยมันไม่ควรจะมีสักตัวอย่างไหนที่มีสารปนเปื้อนเกินหรือไม่ควรเกิน 1% เสียด้วยซ้ำค่ะตั้งข้อสังเกตด้วยว่ามันน่าแปลกนะที่รัฐบาลที่เป็นเจ้าของข้าวในโกดังทำไมถึงเหมือนจะไม่ใยดีต่อชีวิตคนเลยทำไมถึงไม่ใช้อำนาจในการสั่งการให้ส่งข้าวไปทดสอบทางวิทยาศาสตร์และหน่วยงานราชการเองก็ไม่อาสาตัวออกมาตรวจสอบด้วยอาจารย์ย้ำบอกว่าควรจะส่งตรวจค่ะเพื่อรักษาชีวิตเพื่อรักษาความเชื่อมั่นในสินค้าข้าวของไทยของคนไทยและชาวโลกด้วยนะคะทีนี้คำถามมันก็เลยย้อนกลับไปที่หน่วยงานรัฐนี่แหละค่ะคนที่มีหน้าที่ในการดูแลสุขภาพของประชาชนก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วเหมือนกันนะคะว่าถ้าจะให้ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาเป็นคนตรวจสอบเนี่ยต้นทางก็คือกระทรวงพาณิชย์จะต้องเป็นคนประสานมาค่ะ
ไม่ใช่ไม่จำเป็นคุณอย่าไปพูดอย่างนั้น
พิสูจน์โดยให้กระทรวงพาณิชย์เป็นคนตรวจสอบไหมคะ
เขาต้องทำต้องส่งมาเป็นทางการนะครับในเรื่องของการตรวจสอบไม่ใช่ไปแอบ เก็บตัวอย่างที่นู่นที่นี่มาแล้วไม่มีพยานหลักฐานแล้ว ส่งมาเดี๋ยวมันก็ทะเลาะกันนะครับเรื่องนี้เราต้องทำให้มันเป็นวิทยาศาสตร์เรามีแลบนักหนาที่จะต้องทำเก็บตัวอย่างก็ต้องเก็บตัวอย่างที่เก็บกองเดียวกันมาเก็บไว้อีกที่หนึ่งในส่วนกลางด้วยแล้วไปแลบที่เชื่อถือได้นะของทางราชการเขาไม่มีใครทำผิดหรือไม่มีใครไป โกหกว่าเท็จหรอกในเรื่องของแลบชื่อเสียงครับ
แสดงว่าที่ผ่านมายังไม่ได้มีการส่ง
ผมไม่ทราบผมไม่ได้ทำหน้าที่กระทรวงพาณิชย์แต่เพียงแต่ว่า
คือถ้ากระทรวงพาณิชย์ขอมาก็พร้อมใช่ไหมคะ
พร้อม
แต่ณวันนี้ยังไม่มีการประสานอะไรยังไง
ผมไม่ทราบอันนี้ผมไม่ทราบเพราะผมเพิ่งทำงานในกระทรวงแค่2 วันครึ่งอ่ะ